RX7 ของฮานใส่ชุดแต่งอะไร ส่วนใครงงว่าไอ้รถคันสีส้มๆ ที่ฮานยืนพิงคือรถอะไร มันดูคล้ายๆ Mazda RX7 แต่ก็แปลกๆ ไฟ pop-up ก็ไม่มีใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คือ RX7 นี่แหละครับ ที่ใส่ชุดแต่ง Veilside Fortune ที่แทบไม่เหลือเค้าโครงเซเว่นเดิมๆเลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้เพิ่งโด่งดังจากหนัง Fast and Furious Tokyo Drift นะเพื่อนๆ พอยุค เก้าสิบ สายซิ่งอย่างคุณโยโกมาคุฮิโรนาโอะได้ก่อตั้ง Veilside ตามชื่อของเขาโยโกะแปลว่าไซและมากุแปลว่า Veil และเขาโด่งดังจากความแรงเหมือนกับสำนักแต่งจุน Top Secret อะไรแบบนั้นเลยครับเพื่อนๆ แต่พอความแรงสู้สำนักอื่นไม่ได้ คุณโยโกะก็เลยหันมาโฟกัสที่ Aerodynamic แทน แต่ไม่ได้เหมือนกับสำนักอื่นที่เปลี่ยนแค่กันชนหน้าหลังฝากระโปรงอย่างเดียว แต่มันเป็นการออกแบบรถใหม่ทั้งคันเรียกว่าแทบจำคันเดิมไม่ได้อย่าง RX7 FD สาม เอส ของฮาน Toyota Supra GTR ที่หน้าตาเหมือนเบลลี่มีไม่กี่คันในไทย รวมถึง Honda NSX ที่ไฟท้ายเหมือนกับ Ferrari ส่วนเพื่อนๆคิดยังไงครับ ชอบคันไหนก็คอมเมนต์มาเลย ใครหิวข้าวแล้วกดสั่ง Mac Life Official ปักตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วครับ